นะครับ ต่อไปก็จะเป็นศัพท์ทางไฟฟ้านะครับ ที่ ศัพท์ไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับที่ควรรู้นะครับ ก็คือ เราเรารู้ไปแล้วนะครับก็คือเป็นค่าความต้านทาน นะครับก็คือ หน่วยเป็นโอห์มต่อไปนะเป็นความนำบ้างนะครับ ค่าความนำ นะครับ conductance นะครับก็คือจะเป็นส่วนกลับของค่าความต้านทานนั่นเองนะครับสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นตัว G นะครับหนึ่งส่วน R นะครับก็จะเป็นความนำ นะครับหน่วยก็จะเป็นซีเมนส์หรือโม นะครับ สัญลักษณ์ของหน่วยก็จะเป็น S นะครับ G ก็เท่ากับหนึ่งส่วน R นะครับหรือ G เท่ากับ A หารด้วย rho L นะครับ A ก็จะเป็นพื้นที่หน้าตัดของตัวนำนะครับ rho ก็จะเป็นค่าคงที่นะครับ L ก็จะเป็นความยาว นะครับอันนี้ก็คือสูตร ของการคำนวณหาในส่วนของค่าความนำนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ กระแสไฟฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นศัพท์เกี่ยวกับทางไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้านะครับ คือนะครับอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ในวงจรนะครับ โดยการขับเคลื่อนของแรงดันนะครับก็คือมันต้องต่อครบวงจรนะครับก็จะมี แหล่งจ่ายมีภาระนะครับก็คือโหลดนั่นเองนะครับกระแสถึงจะไหลนะครับเนี่ยว่าเขาก็ เขาก็เลย นิยามว่านะครับอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่นะครับในวงจรโดยการขับเคลื่อนของแรงดันไฟฟ้านะครับก็ ใช้สัญลักษณ์ก็คือ I นะครับเป็นกระแสนะครับก็คือเป็น อัตราส่วนของนะครับการเคลื่อนที่ของประจุนะครับเทียบกับเวลา นะครับอะไรที่เป็นอัตราส่วนก็จะเป็นการ differential นะครับก็คือ diff Q เทียบกับ T นั่นเองนะครับก็จะเป็น ปริมาณกระแสนะครับก็ถ้านิยามง่ายๆก็คือกระแสหนึ่งแอมป์คือ นะประจุหนึ่งคูลอมป์เคลื่อนที่โดยใช้นะเวลาหนึ่งวินาทีนะครับก็นิยามเป็น กระแสหนึ่งแอมป์ นะครับ นะครับรูป นะครับการไหลของกระแสนะครับนี่ว่าก็ต้องมีแหล่งจ่ายนะเพราะว่ากระแสก็คือการขับเคลื่อนของแหล่งจ่ายนะครับมันจะทำให้อิเล็กตรอนไหลนะครับก็แสดงว่า กระแสนะมันจะไหลเขาเรียกว่ากระแสการนำ นะครับจะไหลจากขั้วบวกก็คือศักย์สูง นะผ่านภาระก็คือโหลด นะเข้าวงจรที่ขั้วลบ นะครับ ก็เป็นกระแสการนำ แต่อิเล็กตรอนนะครับจะไหลสวนทางกับกระแสการนำนะครับเขาเรียกว่าอิเล็กตรอนลบนะครับก็จะไหลจากศักย์ต่ำก็คือขั้วลบนะครับย้อนกลับมายังขั้วบวก นะครับอันนี้คือพฤติกรรมของอิเล็กตรอนกับกระแสนะครับ นะครับ เอ่อต่อไปก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับหรือโวลต์นะครับ ก็เขาก็นิยามว่าแรงดันไฟฟ้าคือความสามารถในการเคลื่อนที่นะครับก็คือการเคลื่อนประจุนะครับหนึ่งคูลอมป์ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับก็คือถ้าเราเทียบนะครับแรงดันหนึ่งโวลต์ก็คือใช้พลังงานในการเคลื่อนย้ายประจุ นะครับหนึ่งจูล นะครับเทียบกับประจุหนึ่งคูลอมป์ นะครับก็จะนิยามว่าเป็นแรงดันหนึ่งโวลต์นะครับ นะครับ ก็อย่างเช่นเนี่ยนะครับก็เทียบไปดูนะครับหนึ่งโวลต์ก็คือใช้กำลังหนึ่งจูลนะครับเคลื่อนย้ายต่อประจุหนึ่งคูลอมป์นะครับก็นิยามเป็นหนึ่งโวลต์ นะครับหนึ่งอิเล็กตรอนโวลต์ก็คือหนึ่งหารด้วยนะครับ หกจุดสองสี่ คูณสิบกำลังสิบแปดจูล นะครับ ต่อไปนะครับนิยามศัพท์ทางไฟฟ้านะครับก็คือกำลังไฟฟ้า นะครับก็คือ เอ่อมันจะนะครับก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นกำลังที่ออกมานะครับจากการกินกำลังไฟฟ้าเข้าไป นะครับ ก็คือนะครับ เอ่อเราต้องเทียบกับกำลังงานทางกลนะครับ อย่างเช่นนะครับก็คืออัตราการทำงานในหน่วยของค่าพลังงานทางกลก็คือ อัตราการทำงานในหน่วยจูลต่อวินาทีนะครับแต่ในทางไฟฟ้านะครับจะใช้หน่วยเป็นวัตต์ นะครับเขาก็เลยเทียบให้ นะครับเทียบเป็นสมการให้ดูนะครับหนึ่งวัตต์ก็จะเท่ากับ นะครับหนึ่งจูลนะครับต่อด้วยนะครับเทียบกับเวลาก็คือหนึ่งวินาที นะครับทีนี้เขาก็จะ จัดรูปสมการใหม่นะเพื่อให้มันเป็นกำลังไฟฟ้า นะกำลังทางไฟฟ้านะก็คือหน่วยเป็นวัตต์นะครับก็ ดังนั้นนะ หน่วยทางไฟฟ้าก็คือ นะวัตต์คุณก็เอากระแส นะคูณกับแรงดันนะก็จะได้กำลังไฟฟ้า นะเป็นหน่วยวัตต์นะครับ ทีนี้ อย่างเช่นนะก็คือเครื่องจักร นะครับที่ที่มีส่วนประกอบของมอเตอร์นะครับมอเตอร์นะครับเขาระบุเป็นได้ทั้งหน่วยวัตต์และก็หน่วย นะครับแรงม้านะครับ horsepower นะครับ ก็เขาเทียบ นะครับเทียบเป็นวัตต์ได้ดังนี้นะครับหนึ่งแรงม้าก็เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบหก วัตต์ นะครับ ต่อไปก็คือกฎของโอห์มนะครับ นะครับ กฎของโอห์มนะมันจะเป็นนะนิยามที่เกี่ยวข้องของ ความสัมพันธ์ของกระแสที่ไหลผ่านวัสดุ นะครับตัวนำ นะครับกับแรงดันเขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะครับก็คือ กระแสนะครับกระแสที่ไหลผ่านนะครับภาระหรือว่าโหลดนะครับตัวต้านทานนะอย่างเช่นเป็นตัวต้านทานนะครับก็ สามารถหาได้จากอัตราส่วนของ นะครับศักย์ไฟฟ้านะครับ ก็คือแรงจ่าย เทียบกับ ค่าความต้านทานนะครับหน่วยก็จะเป็นแอมแปร์ นะครับทีนี้ถ้าคุณย้ายข้างนะครับ ตัว R เป็นตัวหารนะครับคุณย้ายขึ้นมาเป็นคูณก็จะเป็นการหาค่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยว่ามันจะสัมพันธ์กันระหว่างกระแส ศักย์ไฟฟ้าแล้วก็ค่าความต้านทาน นะครับ จากสมการแรกนะครับถ้าคุณสลับกันระหว่างค่าความต้านทานกับกระแสนะครับจากตัวคูณ นะครับจากตัวหารกลายเป็น นะครับย้ายขึ้น นะครับแล้วก็ I เป็นตัวหารนะครับก็จะได้ค่าความต้านทานนะแสดงว่าค่าความต้านทานก็เท่ากับอัตราส่วนของ นะครับศักย์เทียบกับกระแสนะครับก็หน่วยเป็นโอห์มเห็นว่าศักย์ไฟฟ้าก็หน่วยเป็นโวลต์นะครับกระแสก็หน่วยเป็นแอมป์ นะครับเขาก็เลย นะครับ ทำการเปรียบเทียบนะเป็นวงล้อของ อี ไอ อาร์ นะครับให้ดูว่าคุณจะหาตัวไหนคุณก็ ใช้นิ้วปิดไว้นะครับอย่างเช่นคุณอยากหาศักย์ไฟฟ้าหรือ E นะครับก็ได้จากกระแสคูณกับค่าความต้านทาน นะครับคุณอยากรู้กระแสคุณก็เอานิ้วปิดกระแสนะครับก็กระแสก็เท่ากับอัตราส่วนของ ศักย์ไฟฟ้าเทียบกับค่าความต้านทาน หรือคุณจะหานะครับ ตัว ค่าความต้านทานนะคุณก็เอามือปิดก็เท่ากับศักย์หารด้วยกระแส นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นการคำนวณเบื้องต้นนะครับง่ายๆนะครับ อย่างเช่น นะครับตัวอย่างที่หนึ่งจงคำนวณหากระแสที่ไหลในวงจรนะครับ นะเมื่อป้อนแหล่งจ่ายเป็นแบตเตอรี่ เก้าโวลต์นะครับ นะครับโหลดหรือภาระนะเป็นค่าความต้านทาน สองจุดสอง กิโลโอห์มนะครับทีนี้คุณก็ย้อนไปดู วงล้อของ อี ไอ อาร์ นะครับเนี่ยว่าโจทย์เขาต้องการหา กระแสก็แสดงว่าคุณก็ปิดกระแสไว้นะครับ นะครับคุณก็เอามือนะครับเอานิ้วนะปิดกระแสไว้ก็เท่ากับ E หารด้วย R ก็คือศักย์หารด้วยค่าความต้านทานนั่นเอง นะครับก็แทนสูตรไอ้แทนค่าธรรมดานะครับ ศักย์ก็คือ E นะครับก็คือเก้าโวลต์นะครับ หารด้วยค่าความต้านทาน R ก็คือ สองจุดสอง โอห์มนะครับก็จะได้ค่าออกมา สี่จุดศูนย์เก้า แอมป์ นะครับต่อไปนะครับ หลอดไฟนะครับ ขนาดหกสิบวัตต์นะครับกินกระแสก็คือนะครับกระแสที่ไหลผ่านนะครับคือ ห้าร้อยมิลลิแอมป์ นะครับ มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือคูณสิบกำลังสามนะครับเทียบหน่วยให้ถูกนะครับไม่งั้นไม่งั้นการคำนวณจะผิด นะครับและแรงดันไฟฟ้าหนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับจงคำนวณหาค่าความต้านทานก็เหมือนเดิมนะครับคุณก็ไปปิด เอานิ้วไปปิด R นะครับ ก็จะได้ R เท่ากับ E ส่วน I นะครับ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์หารด้วย นะครับห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับมิลลิก็คือคูณสิบกำลังลบสามนะครับอันนี้เทียบหน่วยให้ถูกนะครับ นะครับตัวอย่างที่สามก็ง่ายๆนะครับ ต่อไปการกำหนดขั้วนะครับก็คือ โดยธรรมชาตินะครับก็คือ กระแสที่ไหลผ่านภาระหรือว่า โหลดนะครับจะไหลจากศักย์สูงไปยังศักย์ต่ำเสมอนะครับ นะครับศักย์สูงคือขั้วบวก นะครับถ้าเราไล่ขั้วนะถ้ากระแสไหลจาก ซ้ายไปขวานะครับก็คือ นะครับก็แสดงว่าที่ต้น ของขั้ว ตัวต้านทานนะครับก็จะเป็นศักย์สูงคือคือถ้าเรา ถ้าเราไล่ขั้วก็คือขั้วบวก นะศักย์ต่ำก็จะเป็นขั้วลบ นะครับรูป A รูป B นะครับ ถ้าไหลจาก ขวามาซ้ายก็เช่นกันนะครับตามลูกศรนะทิศทางการไหลนะครับ เขาระบุตามลูกศรนะครับคุณดู นะจากรูปนี้ก็แสดงว่านะครับขั้วบวกนี่ว่า ไหลผ่าน กระแสไหลผ่านตัวต้านทาน แปดสิบ โอห์มนะครับปริมาณ หนึ่งจุดห้า แอมป์ก็แสดงว่าที่ต้นขั้วของตัวต้านทานก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ นะครับ ปลายก็จะเป็นขั้วลบนะครับอันนี้คือการไล่ขั้วของการ ไหลของกระแสนะครับ แต่ถ้าเป็นแหล่งจ่ายนะครับ สมมติเป็นแบตเตอรี่นะครับเนี่ยว่า มันจะไหลจาก ออกจากขั้วบวกนะครับมันจะตรงกันข้ามกับตัวต้านทานเนี่ยว่ามันจะไหลออกจากขั้วบวก ก็แสดงว่า ไหลออกจากขั้วบวกนะครับดูลูกศรเป็นหลักนะไหลจากขั้วบวก ก็คือไอตัวนี้เปรียบเสมือนกับเป็นแหล่งจ่ายให้กับโหลด แต่ถ้าไหลเข้าขั้วบวกนะคุณดูลูกศร แสดงว่าตัวแหล่งจ่ายเป็นตัว สะสมพลังงานไฟฟ้านะก็คือ การ ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับกฎของโอห์มก็จะสัมพันธ์กับการหากำลังไฟฟ้านะครับจาก กำลังไฟฟ้านะครับที่หน่วยทางไฟฟ้าก็คือเป็นวัตต์ก็ P เท่ากับ V คูณ I นะครับทีนี้คุณแทนสูตรใหม่เข้าไปนะครับ กระแสก็เท่ากับศักย์หารด้วยค่าความต้านทานนะคุณแทนลงไปก็แสดงว่ามันมี นะครับ ศักย์สองตัวนะครับคูณกันก็จะเป็น square เนี่ยว่า ก็แสดงว่า P ก็เท่ากับ V square ก็คือยกกำลังสองหารด้วย ค่าความต้านทานนะก็แสดงว่าคุณใช้สูตรนี้ก็ได้ ใช้สูตร V คูณ I ก็ได้นะครับ หรือคุณจะแทนสูตร ตัว นะ V ก็คือศักย์เป็นกระแสคูณกับค่าความต้านทานนะคุณดูนะมันมีกระแสสองตัวก็แสดงว่าคูณกันก็เป็นยกกำลังสองก็แสดงว่า กำลังไฟฟ้าก็เท่ากับ นะกระแสกำลังสองนะครับคูณด้วยค่าความต้านทานนะโดยเป็นวัตต์นะสมการที่หนึ่ง สมการที่สองหรือสมการที่สาม นะครับคำนวณได้ค่าเท่ากันหมด นะครับอันนี้ก็จะเป็นวงล้อของ กำลังไฟฟ้านะครับก็คือ P สัมพันธ์กับ ศักย์ไฟฟ้าแล้วก็กระแสไฟฟ้า นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือการคำนวณหา นะครับกำลังไฟฟ้านะครับอย่างเช่นเรารู้ค่ากระแสที่ นะครับมอเตอร์ ดี ซี กินเข้าไปก็คือ ห้า แอมป์นะครับศักย์ไฟฟ้าคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ก็แสดงว่ากำลังไฟฟ้าก็คือ นะครับ ศูนย์จุดหก กิโลวัตต์นะครับก็คือ หกร้อย วัตต์นะครับก็เอา แรงดันคูณกับกระแสธรรมดา นะครับหรือถ้าคุณรู้กระแสที่ไหลผ่าน ตัวต้านทานเนี่ยว่า ขนาด สี่ แอมป์นะครับค่าความต้านทานคือ ห้า โอห์มก็ใช้สูตร I square R ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการคำนวณหา นะครับกำลังไฟฟ้า นะเบื้องต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นค่าประสิทธิภาพนะประสิทธิภาพก็คือเทียบระหว่าง นะกำลัง output นะต่อกำลัง input นะ หารได้เท่าไหร่คูณร้อยก็จะเป็น หนึ่งร้อยก็คือไอ้เป็นร้อยเป็นนะเป็นเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับมอเตอร์ ขนาดสอง สองแรงม้านะครับประสิทธิภาพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาต้องการรู้นะครับ กำลัง Input แล้วก็แรงดันที่ป้อนให้กับ มอเตอร์ตัวนี้คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็หาค่ากระแสไฟฟ้าด้วยนะว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับก็เทียบจากสมการนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นะประสิทธิภาพก็คือกำลัง output ส่วน input นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับทีนี้เราจะคำนวณนะครับ เราจะใช้การคำนวณเป็นหน่วยวัตต์ก็แสดงว่าสองแรงม้าก็สอง อันนี้กำลัง output นะครับสองคูณด้วย เจ็ดร้อยสี่สิบหก วัตต์ นะครับก็จะหน่วยเป็นวัตต์ นะครับเทียบกับกำลัง input นะ P in ก็แสดงว่าเขาอยากรู้ input เท่าไหร่ก็ย้ายข้างสมการธรรมดา นะมาหารก็จะได้กำลังไฟฟ้า ที่มัน นะ กินเข้าไปซึ่งถ้าคุณเทียบนะ กำลังไฟฟ้า input กับ output นะครับ ก็คือ นะครับ input จะมากกว่า output เสมอนะเพราะว่า นะเทียบประสิทธิภาพเห็นไหม แต่ถ้าประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ input ก็เท่ากับ output นะครับ ต่อไปเขาอยากรู้กระแสนะว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ก็ย้ายข้างนะสมการนะจาก กำลังไฟฟ้าเท่ากับ นะ แรงดันหรือศักย์คูณกับกระแสไฟฟ้าก็แสดงว่าเขาอยากรู้กระแสไฟฟ้าก็ย้ายนะ ตัว แรงดันไปหารกับกำลังไฟฟ้านะครับก็จะได้กระแสไฟฟ้าออกมานะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นวงจรนะครับวงจรที่ ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ มันมีประกอบด้วยสามวงจรนะครับก็คือวงจรที่ ต่อในลักษณะของ การอนุกรม นะครับหรือลำดับนะครับก็จะเป็นวงจรอนุกรม สองก็คือวงจรที่ต่อในลักษณะการขนานนะครับก็คือวงจรขนานนะครับ นะครับ ต่อไปวงจรที่สามก็คือวงจรที่ผสมกันระหว่างวงจรอนุกรม กับวงจรขนานในวงจรเดียวกันนะครับเขาก็เรียกว่าวงจรผสม นะครับ นะครับเรามาดูวงจรแรกก็คือวงจรอนุกรม นะครับ นะครับทีนี้ สิ่งที่เราจะรู้ก็คือ นะครับสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือพฤติกรรมของกระแสกับแรงดันนะครับที่ นะครับ กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานนะครับของวงจรอนุกรม นะพฤติกรรมเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ นะแรงจ่ายที่ป้อนให้แล้วก็แรงดันที่ตกค่อมตัวต้านทานนะครับ นะครับมีพฤติกรรมเป็นยังไงถ้าเรา ต่อในลักษณะของวงจร อนุกรมนะครับซึ่งนะครับโดยพื้นฐานนะครับก็คือใช้กฎของโอห์มนะครับโดยใช้ตัว ในการคำนวณหากระแสไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้า นะครับ หรือตัวต้านทานนะครับก็จะใช้กฎของโอห์มนะครับตาม วงล้อ อี ไอ อาร์ นะครับ ก็คือ ใช้ตัวนี้นะครับ ในการดูพฤติกรรมของ กระแส นะพฤติกรรมของแรงดัน นะครับแล้วก็ค่าความต้านทานนะครับถ้าเราต่อในลักษณะของ การ นะครับอนุกรมหรือลำดับนะครับ อ่านะครับทีนี้เรามาดู กฎของโอห์มนะครับสำหรับวงจรอนุกรม นะครับ การต่ออนุกรมก็คือการต่อลำดับนะครับ นะครับนักศึกษาดู นะครับ ก็คือถ้ามีตัวต้านทานมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ การต่อลำดับต่อยังไง นะครับก็คือเรียงนะครับ ปลายต่อต้นนะครับก็คือเป็นการลำดับนะครับคุณดู วงจรนี้นะมีตัวต้านทานสองตัวแล้วก็แรงจ่ายหนึ่งตัว นะครับ ก็แสดงว่าถ้า ขั้วบวกอยู่บนนะครับขั้วลบอยู่ล่างนะเป็นแรงจ่ายที่ป้อนให้กับวงจร อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ที่ต่ออนุกรมกันอยู่การต่ออนุกรมก็ นะครับ แรงจ่ายก็ต้องป้อนให้กับต้นขั้วของตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับปลายขั้วของตัวต้านทาน อาร์ สอง นะครับจุด B ก็จะต่อกับต้นขั้วของ ตัวต้านทาน อาร์ สอง นะครับ ส่วนปลายของ นะครับตัวต้านทาน อาร์ สอง นะครับจุด C ก็จะต่อเข้ากับขั้วลบ นะครับอันนี้ก็คือครบวงจรนะครับครบวงจรเมื่อไหร่นะครับกระแสก็จะไหลเพราะว่ากระแสได้จากนะครับ ตัวแรงจ่ายที่ป้อนให้นะครับก็จะทำให้เกิดนะครับกระแสการไหล นะครับ นะครับอันนี้ก็คือการต่อลำดับ นะครับตัวต้านทาน นะครับตัวต้านทาน ห้าตัวกับ แหล่งจ่ายที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับถ้าคุณสังเกตเนี่ยว่า นะครับตัว อันนี้คือไอ้ลูกศรที่วิ่งคืออิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนก็จะไหลจากขั้วลบ นะครับกลับมายังขั้วบวกแต่กระแสการนำจะไหลจาก ตัวขั้วบวกนะไปยังขั้วลบ นะครับถ้าคุณสังเกตก็จะพบว่าถ้าคุณไล่ขั้วเนี่ยว่า แหล่งจ่ายนะมันเป็นตัวจ่ายก็จะนะ กระแสก็จะไหลจากขั้วบวก นะครับไหลผ่านตัวต้านทานก็จะนะครับไล่ขั้วก็คือต้นก็จะเป็นบวก นะครับไหลผ่าน อาร์ ห้า นะครับปลายก็จะเป็นลบ นะครับต้นของ อาร์ สี่ ก็จะเป็นบวกนะปลายของ อาร์ สี่ ก็จะเป็นลบเนี่ยว่าการไล่ขั้วของ นะครับตัวต้านทานนะเมื่อกระแสไหลนะครับ ต่อไปการหาค่าความต้านทานรวมนะครับจากกฎของโอห์มนะครับถ้ามีค่าความต้านทานมากกว่าหนึ่งตัว นะครับ เนี่ย เขาทำเป็น นะครับ ลูกตาให้ดูว่าวงจรนี้นะครับเป็นวงจรอนุกรมระหว่าง อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ซึ่งมีค่าความต้านทานมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ตามกฎของโอห์มนะครับถ้าเราอยากรวมมาเป็นก้อนเดียว นะครับ เพื่อที่จะหากระแสรวมที่ไหลในวงจรคุณก็เอา นะภาระทั้งหมด หรือตัวต้านทานที่ต่ออนุกรมกันบวกกันได้เลยนะครับก็คือ R รวมนะครับมันมีกี่ตัวก็ช่างนะครับบวกกันไปจนถึง อาร์ เอ็น นะครับนี่คือค่าความต้านทานรวม ถ้ามีมากกว่าหนึ่งตัวนะต้องรวมเป็นก้อนเดียวนะถึงจะหากระแสที่ไหลในวงจรได้นะครับเราจะหากระแสที่ไหล ในแต่ละตัวไม่ได้เพราะว่า กระแสที่ไหลผ่าน นะครับตัวต้านทานแต่ละตัวมันเท่ากันหมด นะครับสำหรับวงจรอนุกรม ทีนี้เรารู้กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแล้วนะครับก็ นะครับก็แสดงว่ากระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานนะครับ ของวงจรอนุกรม นะมันเท่ากันหมดแสดงว่าคุณรู้กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วนะครับแสดงว่าแรงดันที่ตกค่อมค่าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ก็หาได้จากนะครับเอากระแสคูณกับค่าต้านทาน อาร์ หนึ่ง ก็จะเป็น วี หนึ่ง นะครับเอากระแสคูณกับค่าต้านทาน อาร์ สอง ก็จะเป็น วี สอง นะครับจนถึง วี เอ็น นะครับส่วนกำลังไฟฟ้านะครับก็ นะครับก็หาได้จากนะครับสามสูตรเห็นว่าเอาคุณอยากรู้กำลังไฟฟ้าที่ นะครับที่กำลังไฟฟ้าของ อาร์ หนึ่ง นะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็เอาแรงดันที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง คูณกับ กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ คูณกันนะครับหรือเอา นะครับกระแสที่ไหล ผ่านตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับยกกำลังสองคูณกับค่าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง หรือเอาแรงดันที่ตกคร่อมตัวมันยกกำลังสองหารด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับก็จะได้ค่าความต้านทานไอ้ก็โทษทีนะครับก็จะได้กำลังไฟฟ้านะครับที่ ตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ